ดาว TikTok ครับ นี่ก็ดาว TikTok นะครับ มาหาผมมาแต่ไสอีกกันนะครับ แต่ <laughs> ผมนึกว่าใคร อ๋อ น้องชายคนนี้นะครับ ผมติดตามและชื่นชมเขา ซึ่งสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะเลาะผ่านทางโลกโซเชียล TikTok นะครับ
ครับผม
เดินทางมาจากจังหวัด
นครพนมครับพี่
เออ พอดีเลยอยากจะถาม
ครับ
นครพนมมาน้อง
ครับแม่นครับนครพนม
อ๋อติดเคยติดตามใหม่มาก่อนบ่
เจ็ดเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเจ็ดปีตั้งแต่ยุคแรกๆที่ไอ้ผมยาวๆเลยเป็นบ่
ครับผม ครับผมยาวครับตั้งแต่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงนะครับผมครับ
อ๋อเป็นชาวอำเภอนครพนม
คนอำเภอบ้านแพงครับผม
บันแพง
แม่นครับ
โอ้หูจักกันกับเสียงเพียวเนาะเห็นเสียงเพียวบอกถึงไอ้ฟังตลอด
ครับ แม่นครับใกล้กันครับ สำเนียงย้อบ้านใกล้กันครับผม
สำเนียงย้ออ๋อย้อนั่งนั่งก็ต้องหละนั่งข้าวหนึ่ง
ผ่านมาดูอยู่บริเวณ
บ่
ยันยันไอ้ยากเวียกยากงานนะครับ
โอ้ยากยากเอานั่งคุยกับไอ้เนี่ยข้าวพอดีแหละเด็กถาม
ครับผม
<laughs> เป็นไงน้ำมันทางหุ่นไปเลยเออคุดดีเลยว่าน้องละทางดูไว้เฮาดีหรอกเนาะคือจะมาคือทางบ้านเฮาหรอกเนาะ
น้ำมันแพงย้อนผมแต่งกระสอบนี่แหละครับ
แล้วมันแพงย้อนแต่งกระสอบ
ครับผมเขาว่าล้อเลียนเขา
จริงๆแล้วก็คือพี่ยังมองว่ามันมันเป็นความในด้วยสังคมในโลกปัจจุบันนี้มันความเครียดหลายน้องสิ่งที่เห็นให้คนยิ้มได้หัวเราะได้ไอ้มองว่ามันยังเป็นเรื่องดีอยู่เด้
ครับผม แมน ครับผม
อ่าเพราะว่าทุกมือนี่เนาะบ้านเมืองเฮามันก็มันปัญหามากมายหลายอย่าง
ครับ
อันไหนที่เห็นให้คนมีเสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะอาเห็นอยู่ไปเต้นอยู่เทิงกับไอ้ทรายนะ
กองทรายครับ
ทะเลทรายที่แท้มันเป็นกองทรายไอ้ก็ยังได้กดไลค์อยู่
ครับผม ครับผม
เออก็โอประประธานฮ่างไงเนาะ
ครับผม
โอ้ประธานฮ่างเอ่อนึกนึกว่านึก <laughs> นึกว่าเจ้าพ่อบ่อน้ำมันมาจากที่ไหนที่แท้เจ้าพ่อบ่อบาดาลเองครับ ก็คืออันอ่าผมก็ติดตามชื่นชมน้องเขามาโดยตลอด ซึ่งไอ้ครั้งหนึ่งไอ้เห็นอยู่ในคลิป TikTok น้องเคยใส่เสื้อรุ่นแรกของไอ้เลย
ครับแมนแมนครับ
โอ้นะฮะน้องเขาเคยใส่เสื้อรุ่นแรกเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับเสื้อจอนนี่มือปราบผมยังเฮ้ยผมยังตกใจเลยครับว่าคนคนนี้เขาเป็น เอฟ ซี รุ่นแรกๆนะครับวันนี้ผมดีใจที่เขาได้เดินทางมาเที่ยวหาผมนะครับที่อุบลราชธานีนะครับเนาะเอ่อไปซื้อเหรียญจริงๆแล้วซื้อเหรียญอย่างซื้อน้อง
ซื้อซื้อซื้อกึ่มครับ
เป็นชาวอำเภอบ้านแพงเลยเนาะอ๋อ
ครับผม เปิดเผยที่แรกเลยนะครับชื่อกึ่ม
กึม
ครับ
แมนบ่
ครับไอ้เจ้านี่บ่ถามกับบ่บอกเลยครับ
แมนบ่ขันมือถามบ่บ่บอก
ซื้อขี้ลายครับ
โอ้ยซื้อเท่ได้วะซื้อซื้อเท่
<laughs> บ่าวกึ่มเลยนะครับ
เอ่อมื้อนี้จังไหนคือได้มาทางอุบลน้องล่ะ
อัน
มาส่งนาวินแม่นบ่
มาส่งนาวินครับ
มานี่ดิมานี่มามาเข้ากล้องนี่เออนาวินแม่จ๋าหรือพ่อจ๋ากันนะ
แม่จ๋าครับ
เออนาวินแม่จ๋า <laughs> นี่ก็น้องฮักนะครับเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องนาวินสวัสดีครับผม
เออน้องนาวินได้มีผู้สาววะดิ
มีผู้สาวอยู่บ้านติดกันกับผม
โอ้มีผู้สาวเหรอพี่นี่
นั่งรถโดยสารไปสิบสี่ชั่วโมง
อ่า
ครับผมผมเลยรีบโตน
โอ
ขาขากลับก็แล้วอาสามาส่งน้องครับผม
้ โอ้
ขอบคุณ
น้ำใจโอ้น้ำใจอ้ายไส้เพิ่นคือนั่งรถไปตั้งสิบสี่ชั่วโมง ไปหาผู้สาวอยู่อำเภอบ้านแพง ไอ้ถามด้วยไปพ้อกันยังไงความรักนี่ในโซเชียลเป็นบ่
พ้อใน TikTok ครับผม
พ้อใน TikTok เขาฮักเฮาบ่หรือเขาตั๋วเฮา
บ่รู้คือกันครับ
บ่ฮู้คือกันแน่เนี่ยเด้คนบ้านตัวยังไม่เห็นคนบ้านได้บ่ได้เด้ <laughs> เออฮักเขาไปและบ่ฮักฮักเขาไปเบิดใจและบ่ โมเมนต์เขาบ่กล้าเปิดตัวมึงดอกว่าเออ <laughs> ได้ก็ต้องขอบคุณไอ้ไส้ที่มันมีน้ำใจแมันบ่
ครับผมครับผม
เดินทางมาส่ง นี่กระดาว TikTok ครับ นี่กระดาว TikTok นะครับ มาหาผมมาแต่ใสอีกกันนะครับ แต่บัดพ่อได้คุยกันแล้วนะครับ น้องๆทั้งสองก็มีตั้งแต่เรื่องเล่าวดีๆ ผ่านทางโซเชียลให้คนได้ติดตาม ผมเนี่ยผมเป็นผู้เสพโซเชียลคนหนึ่ง ถ้าพูดได้พูดถึงได้
ครับผม
ผมก็อยู่ในโลกของโซเชียลมานาน ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของ Facebook ก็ได้
แม่นครับ
พอผมดูน้องๆคนไหนอันไหนไม่เหมาะสม ผมก็จะคอมเมนต์หลังไมค์เตือน
ครับ
และบอกกล่าว แต่อย่างนาวินก็ดูน่ารักทำกับข้าวคอนเทนต์ อย่างของประธานฮ่างเขาก็จะมีแต่มุกแก๊กตลกอยู่โดยตลอด <laughs> เห็นนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างจอนนี่มือปราบกับประธานฮ่าง <laughs> จะว่าบอดน้ำมัน โอ้ที่แรกว่าผู้ใดมาผู้จะว่าบอดน้ำมันกะ ดีใจเลยกะชื่นชมมาโดยตลอดครับเดี๋ยวขันมีโอกาสอะไรไปทางนั้นประธานฮ่าง เดี๋ยวสิขออนุญาตไปตามอยู่ตลอด เห็นว่าไปติดต่อกันอยู่ตลอดเนาะ
แม่นครับติดต่อกันตลอด
อ่ากะจังว่าล่ะครับกะ
ช่วงนี้ก็กระแสถ้ำนาคีครับ
เขาบอก
ถ้ำนาคีอำเภอบ้านแพงนะครับ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวมีโอกาสอะไรไปเที่ยว
ครับจังหวัดนครพนม ติดกันกับถ้ำนาคาบึงกาฬเลยครับ
อ๋อเอาที่เป็นเออที่ดังๆอะเนาะนาคาอยู่บึงกาฬกันอ๋อนาคีอยู่บ้านแพงบ่
ครับผม ภูเขาลูกเดียวกันครับอยู่คนละฝั่งซื่อๆครับ
อ๋อ
ถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยให้พี่จอนนี่ไปเที่ยวอำเภอบ้านแพงนครพนมเลยด้วยครับเด้อ
อ๋อเหรอโอ้
ครับผมตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสก็คือถ้ำนาคีนะครับ
อ๋อ
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
อ่า
ในในภูลังกาเนี่ยภูลูกเดียวกันนี่ฝั่งอีกฝั่งบึงกาฬนี่จะเป็นถ้ำนาคา
อ่า
ฝั่งทางนี้นี่เป็นถ้ำนาคีครับผม
อ๋อ
แต่ถ้ามีโอกาสก็ไปเข้าฉากให้น้องนี่เด้อ
ได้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 
กำลังเฮ็ดหนังอันมนฮักบ้านแพง
อ๋อมีโอกาสจังติดต่อมาหาเนาะขันได้ไอ
เป็นเป็น ครับผมเป็นเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาคนำเลยครับ
โอ้ไอยิงนับถือ
ครับผม
มาหอดทงหน้าไอแล้ว มีโอกาสไปกราบไหว้ปู่ย่าไอ้น้ำในเด้อ
ผมกับนับถือ
อ่าไปกราบอ่าไปกราบไหว้ปู่ย่าไอ้น้ำ
ครับ
โอ้ทำอ๋อไอเพิ่งได้ความรู้เนาะแต่ไอติดตามอยู่ถ้ำนาคาเนี่ยบึงกาฬนี่แต่ติดตามอยู่
ครับ
แต่เพิ่งได้ยินถ้ำนาคี
ครับผม ถ้ำนาคีครับผม
แต่แต่แต่เห็นผ่านๆอยู่ในโซเชียลอยู่อ๋ออยู่อำเภอบ้านแพง
ครับผม ครับผม
คือภูเขาเรียกภูเขาอะไรนะภูลังกา
ภูลังกาครับ
อ๋อ
ครับผม เป็นภูเขาลูกเดียวกัน
โอ้ครับพี่น้องครับ หากมีโอกาสนะครับบ้านน้องชายผมอยู่อำเภอบ้านแพงก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับถ้ำนาคีนะครับเนาะ อยู่ที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
ครับผม นครพนมครับ
นครอำเภอบ้านแพงนี่ห่างจากตัวจังหวัดกี่กิโลครับ
ร้อยกิโลครับหนึ่งร้อยกิโลพอดีครับ
เอ้ามันอยู่โซนทางไหน
<coughs> ติดบึงกาฬครับ
อ๋อไปทางทิศติดบึงกาฬนครพนมขึ้นไปทางบึงกาฬ
ครับผม ครับผม
บ้านแพงติดโขงไหม
ติดโขงครับ
เอ้าอำเภอบ้านแพงติดโขงบ่
ครับผมว่าจะให้น้องกันไหลน้ำโขงมาอยู่ครับคานมาส่ง
มาลงบ้านพอดีบ้านก็ติดโค้ง
ครับ
นะครับก็นี่ครับคือความรักของพี่น้องชาวโซเชียลอ่าติ๊กดาว TikTok ประธานฮ่างกับดาว TikTok น้องนาวินนะครับด้วยความเป็นพี่น้องมิตรภาพเชื่อมกันน้องเขานั่งรถไปหาความรักอยู่ที่พานแพงพอพี่ชายคนนี้รู้ข่าวแม่นวะกะเดินทางมาส่งพอดีก็ถือโอกาสถ่ายคลิปนะครับได้ได้เล่าลึงและทุกเมื่อนี้กะอยู่กับพ่อเนาะหลังจากที่คุณแม่เพิ่นนั่นเนาะเสียไปหลังจากนี้ก็มีได้ไปล่าสุดไอเห็นไปถ่าย เอ็ม วี เพลงของไอ้มอดกาฬสินธุ์เนาะเออก็ยี่สิบล้านวิวแล้วนะครับพระเอกพระเอก เอ็ม วี ยี่สิบล้านวิวนะครับเห็นอย่างนี้นะครับอ่าซื้อเพลงหยังวาระสุดท้ายอ่าของไอ้มอดกาฬสินธุ์ของค่ายซ่องดูฮี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสุดท้ายนี้ผมมียังหลายอันก่อนอื่นไอ้ขอเป็นกำลังใจให้ประธานฮ่างเด้อ
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับไอ้
และสร้างงานศิลป์ให้พี่น้องเฮาได้ชื่นชมติดตามและได้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะต่อๆไปพี่จอนนี่ขอเป็นกำลังใจให้เช่นกันกับนาวินก็สร้างงานศิลป์ต่อๆไปนั่นแหละช่วงชีวิตของคนเฮามันมีช่วงเวลาอยู่เวลาหนึ่งเท่านั้นแหละอ่าที่มันที่มีขึ้นหรือมีลง
ครับผม ครับ ครับ
มือหนึงเขาขึ้นอันใดเขามีน้ำใจตอบแทนหมู่พวกเขาได้ให้ตอบแทนแต่มือใดเขาคันเขาดาวลงสิ่งหนึ่งที่เขายังเหลืออยู่เขาก็ยังเหลือหมู่พวกแน่นอนจำคำสอนอ้ายไว้
ครับผมครับ
นะอย่างเช่นกันมื้อนี้ตรงมีมีน้ำใจแวะมายามอ้าย นาวินมีน้ำใจมายามอ้ายฮักแพงกันไว้มีหยังก็ซอยเหลือกัน
ครับ
มีโอกาสอ้ายสัญญาอ้ายสิพยายามไปเที่ยวหาบ้านแพงอ้ายสิไปเบิ่งบ่อน้ำมันโต
ครับผมสาธุให้ ครับผม
ไอ้สิเอา กูจะไปเอาสองสองแกลลอนมึงมาใส่รถ รถสุกกูอยู่แถวนี้ อ่ะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงผมและก็ประธานฮ่างรวมทั้งน้องนาวิน ขอให้ทุกท่านสวัสดีปีใหม่ร่ำรวยเดินทางนะครับเมาไม่ขับขับไม่โทรเช็คเส้นทางระหว่างเดินทาง ยังมีคนที่รักท่านรออยู่บ้านอยู่นะครับผมและทั้งสามคนนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในปีใหม่และปีต่อๆไปยาวๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
นั่งก็โซอยู่สม อายเบิดคำเมาเจ้าที่นี้ เมื่อนี้บ่เป็นตาอยู่หัวใจหุ่นหูมันมาหูอาการ บ่อยากบากกับไผ ย่านคนเมาใจเจ็บช้ำ บ่อยาก